มาต่อเลยมาต่อเลย ต่อของคลิป จนกว่าจะจบสีเขียว เราจะไปลงคลิปจริงๆแล้วคลิปนี้อาจจะ ไม่ได้ลงพร้อมกันกับอีกคลิปหนึ่งแบบ นานหรือว่าคลิปนี้อาจจะลงก่อนอีกคลิปหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเราจะ7 นาที 7 นาที ต่ำสุดแล้วคลิปเรา คลิปสั้นๆก็แสดงว่า ขี้เกียจ ไป สเต็ปอีนี้อีกแล้วเหรอ จริงนี้จะหนี จะมาคิ้วอยู่แบบ นั่นเป็นทางที่ เป็นทางที่สองที่เราเล่นได้ครั้งแรก มากัน จริงแล้วมาผ่านได้นะครับอย่าลืมเลย เราผ่านได้ ขอข้ามด่านนี้มันแบบ ตัดฉาก ง่ายเว้ย แต่เมื่อกี้เราแค่ชะล่าใจไป ไอ้นี่อีกแล้ว นี่เราจะ easy ฮึบ ตึ๊ด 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 time to no jump ที่จริงแล้วไอ้สีม่วงก็ ดีนะ <laughs> เช็คไว้ก่อน ระบบช้า ระบบช้าไงตายเร็วบ่อย ตึ๊ด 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 เดินเป็นทางนะตึ๊ด
ยิ่งกว่าแมวอีกอะไอ้ตัวเนี้ย
ก็ จะตายซะอีกก็ ด่านง่ายๆเล่นไม่ได้เกมนี้หมดดีเพื่อน ปุ๊บ ปุ๊บ
พามันไปล้างมือด้วยนะ
ปุ๊บ
พาไปล้างมือล้าง
ตึ๊ด เย้ เดี๋ยว โคตรเถื่อนเกมมิ่ง เดี๋ยวยามาก จริงไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่ ตุด จึ๊ด ตุดเดียวบักก็ บักศูนย์ฮ่า ได้เลย เน็ตมันเชื่อมาเล่นมันก็ต้องยูนิตเลย ไป Yes Yeah I die เพื่อนไปเลย ไปที่ชอบที่ชอบเลยเพื่อนจ้า มันก็ไปข้างบนจริงอ่ะเพื่อน ลงใบฉันทีและฉันก็เลยด้วย โอเคนะ มันไม่ได้โอเคไหนๆก็โดนแล้ว จะค้างทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรากดไปได้เลยนะครับ ค้างความตายในชีวิต โหยังอยู่ด่านไกลเลยอ่ะ เดี๋ยวตัดมาตอนที่อินี่เล่นด่านจบเลย เกียบโอเค ไปกันต่อ ครับ ไปกัน คุณกันไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ที่รู้ คือเรื่องของเรา คลิปนี้อาจจะไม่ถึงสีเหลืองหรอกครับเพราะว่าสีเหลือง ยาวเลย ต้องไปตอนที่3เนี่ย อาจจะเขียนชื่อแบบไว้ก็ได้เนาะ ไม่ปล่อยลิง แบบไว้หรอก ฮอนเขียนกับลิง เขียนกับลิงแล้วเข้ามา แล้ว ก็อาจแบบอื่นก็ได้24 ชั่วโมงออตาย24 ชั่วโมง เจ้าน่าจะทำออตาย24 ชั่วโมง จังหวะโคตรพริ้วโคตรพริ้ว เป็นไงพริ้วดังสายลม พริ้วดังสายลมเหนือ ขึ้นยังไง เดี๋ยวเรามาผิดทาง เพิ่งรู้ตัวเองว่ามาผิดทาง แซ่บแซ่บแซ่บได้ โอ้โหเข้ามาผิดทางก่อนตอนจุดตัดนี่เลยทำตรงนี้เลยนั่น คือปุ๊บ หวาดเสียวนิดหน่อย อุ๊บ บักหน้าจอบัก จบเลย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 หน้าจอบักจบเลยโอ้ จบเลย เดี๋ยวจบตอนอม แล้วมันไม่สมควรจบ
เอ้ย
ไม่ได้ เงี้ยว
เหน็บอยู่ทั่วไปหมดหลาย ของตั้งน้ำอะไรไม่รู้เมียในตะกร้า
โอเคขอด่านจบคลิปเลยจบคลิปเลย
จะกินอะไรกันแน่ลูก
โอเคครับจบคลิปตอนนี้เลยนะผม